มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอสณวัฒน์พูดชัด ควรจะให้เครดิตใครหลังโอปอลคว้ามง Miss World สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นประเด็นร้อนระอุในวงการนางงามนะคะ เมื่อโอปอลสุชาตาช่วงศรีสาวงามจากภูเก็ตวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศไทยด้วยการคว้ามงกุฎ Miss World สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จเป็นคนแรกในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูเรื่องที่เธอถูกองค์กร เอ็ม ยู โอ ปลดออกจากตำแหน่งรองอันดับที่ สาม นางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยข้ออ้างเรื่องของการดำรงวาระไม่ครบถ้วน ล่าสุดนะคะ บอสณวัฒน์เองเจ้าพ่อนางงามชื่อดัง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน และองค์กร Miss Universe ก็ไม่รอช้านะคะ ออกมาแสดงความยินดีผ่านทางไลฟ์ แสดงสปิริตนักกีฬาพร้อมส่งคำยินดีถึงความสำเร็จของประเทศไทย บอสเองย้ำชัดเสมอว่าผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ Miss Thailand World อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็คือคุณไบรอัน บี อี ซี เทโร ซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของตนเอง และแสดงความยินดีในที่สุดเจ้านายของเขาก็ทำสำเร็จดีใจด้วย เพราะว่า บี อี ซี มานานแสนนานยังไม่ได้มง บอสณวัฒน์เผยว่าได้โทรศัพท์ไปคุยกับคุณไบรอันตั้งแต่เมื่อเช้า เพื่อชื่นชมในความสามารถของคุณไบรอันที่อยู่กับคุณจูเลีย มอลลี่มานานแล้ว และถือลิขสิทธิ์มานานกว่า สามสิบ ปี ตั้งแต่ส้มชนาการชัยศรีเป็นคนแรกจนถึงปัจจุบัน เราต้องให้เครดิตแกหมายถึงคุณไบรอัน เพราะว่าตามคู่สัญญาแกเป็นคนถือลิขสิทธิ์ แกเป็นคนรัน บอสณวัฒน์กล่าว พร้อมย้ำว่าต้องแยกแยะระหว่างตัวแทนผู้เข้าประกวดกับเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ส่งตามคู่สัญญา เจ้านายของเขาน่ารักแล้วก็เก่งที่สุด และผู้ชนะต้องอยู่ในเงื่อนไขระหว่าง บี อี ซี กับ Miss World พร้อมทั้งแนะนำให้ทุกคนไปดูข้อตกลงให้เรียบร้อยก่อนว่าต้องทำอะไรบ้าง บอสเน้นย้ำว่าครั้งนี้เรื่องความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและเป็นข้อกฎหมาย ใครเป็นเจ้าของก็คือคนนั้นเป็นเจ้าของ ใครเซ็นสัญญา ใครจ่ายค่าลิขสิทธิ์คนนั้นก็คือเจ้าของ ส่วนตัวแทนจะเก่งเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่กำลังพูดก็คือบริษัทผู้ถือสิทธิ์และเกิดใครจะไปเฉลิมฉลองผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เราได้ชนะมาก็ควรจะไปฉลอง ไปแฮปปี้ ไปมีความสุข แต่ไม่ใช่ว่าพอชนะมาแล้วมานั่งพิมพ์เรื่องของคนอื่น เออ ชนะมาแล้วมานั่งแบบแดกดันคนอื่น มันไม่มีประโยชน์อะไร สำหรับคนชนะควรจะไปทำให้มี value บอสเองกล่าวเตือนสติ ตนเองสนิทกับทุกคนเพราะเคยทำงานร่วมกันกับพวกเขามา เจ็ด ปี และเคยเป็นลูกน้องโดยตรง แม้ใครจะอิจฉาริษยา เขาเองไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ และยินดีให้ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์กระทำตามสบาย ที่สำคัญบอสณวัฒน์เผยความสนิทสนมกับผู้ชนะมิสเวิลด์คนล่าสุดอย่าง คริสติน่า ปิสโกวา Miss World สองพันยี่สิบสี่ จากสาธารณะเช็ก ซึ่งเป็น Miss World โดยระบุว่าอันนี้คือเช็คสนิทกันมากนะ สนิทกันมากเท่าไหร่อะยังไง ก็คือจะทำอะไรยังไงทาทาบอกหมดนะ เอาให้ปรากฏด้วยตัวเองก็แล้วกันจ้า อืม ทาทีน่าคือส่งมิสแกรนด์สนิทกันอีกแล้ว ทาทีน่าคือมิสแกรนด์ปี สองพันสิบสี่ แล้วพอเขาประกวดเสร็จก็ถือลิขสิทธิ์เรายาวนาน แล้วพอเขาประกวดเสร็จเขาก็ถือลิขสิทธิ์มา ค่อยไปเอาลิขสิทธิ์เวทีอื่นมา เนี่ยสนิททุกคนสนิทจริง จะไม่สนิทไม่ได้หรอก ช่วงท้ายบอสณวัฒน์เน้นย้ำถึงคุณค่าของการทำงานว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน พร้อมเชิญชวนให้ทุกคนมีความสุขกับชัยชนะที่เกิดขึ้น และอย่ามัวไปขิงหรือว่ากระแนะกระแหนใครเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ